นี่เราจะทำขนมปังโฮลวีตนะคะ Grovbrød นะคะ เพื่อสุขภาพนะคะ เราซื้อแป้ง แป้งไม่ขัดขาวนะคะ แบบโฮลวีต ขนมปังโฮลวีตนะคะ ไม่ขัดขาว ขนมปังสีดำนะคะ เราจะทำ แล้วก็มียีสต์ ยีสต์ ถุงหนึ่งนะคะ วันนี้จะทำขนมปังกันนะคะ ขนมปังโฮลวีตนะคะ Grovbrød นะคะ ภาษานอร์เวย์ Grovbrød ใส่น้ำอุ่นลงไปแล้วนะคะ ใส่น้ำอุ่นลงไป ครึ่งลิตรนะคะ ครึ่งลิตร ไม่ไม่เอาไม่เอาร้อนจัดนะคะ เอาอุ่นเพราะว่ายีสต์มันจะตาย มันจะไม่ทำงาน แล้วก็เราก็ใส่ยีสต์ลงไปนะคะ นี่เราเทลงไป ถุงหนึ่งก็ประมาณ ห้าสิบกรัมนะคะ ถุงหนึ่ง แล้วก็คนนะคะ เกลือเราอย่าเพิ่งใส่นะคะ เพราะว่าถ้าเอาเกลือลงไปยีสต์เราจะไม่ทำงานนะคะ ยีสต์เราจะตาย คนไปให้ยีสต์ละลายก่อนนะคะ ว่าโดนน้ำอุ่นแล้วยีสต์จะทำงานนะคะ สลายตัว ยีสต์ ใส่น้ำตาลลงไปสักช้อนหน่อย โอเค เทแป้งลงไปแล้วค่ะ แป้งโฮลวีต ไปแล้วก็คนคนให้เข้ากันนะคะ แล้วเราจะนวดนะคะ นวดแป้งก่อน เราต้องใช้มือนะคะ นวดแป้งนะคะทีนี้ นวดแป้งก่อน มือ มือหนึ่งถือกล้องมือหนึ่ง นวดนะคะแต่ไม่เป็นไร ใส่สายหน่อยนะคะเพื่อนๆ นวดให้แป้งเข้ากันกับยีสต์ ยีสต์ทำงานนะคะ แล้วเราค่อยพักแป้งไว้ประมาณสองชั่วโมงนะคะ นวดมือเดียวก่อนนะคะ เพราะว่ามือหนึ่งถือกล้อง นวดให้ยีสต์ทำงาน ขนมปังโฮลวีตฝรั่งนะคะ Grovbrød นะคะ จะทำ Grovbrød คุณภาพเหมือนโฮลวีตบ้านเรานะคะแต่นี่คุณภาพเขา แป้งไม่ขัดขาวนะคะ คุณภาพดีมากหอมมากเลยค่ะ อ่ะเราจะพักไว้ประมาณสองชั่วโมงนะคะ แล้วค่อยมาปั้นกัน ปั้นเป็นขนมปังกันนะคะ เสร็จแล้วนะคะเราก็จะคุม คุมแป้งที่เรานวดไว้ ในหม้อนะคะ สองชั่วโมงนะคะเราจะผ้าคลุมไว้ ให้ยีสต์ทำงานก่อนนะคะแล้วมันจะแป้งก็จะพองขึ้นนะคะ คลุมไว้ก่อนนะคะ สองชั่วโมงเรามา นวดแล้วก็ปั้นแป้งกันนะคะ นี่ก็เป็นขนมปังงาดำงาขาวนะคะ แล้วก็จะเอาเข้าเตาอบพร้อมกันเลยนะคะ สี่สิบห้านาทีนะคะ งาดำงาขาว ขนมปังโฮลวีตนะคะ ขนมปังเพื่อสุขภาพนะคะ Grovbrød นะคะ เข้าเตาอบกันเลยนะคะ ค่ะเราเอาขนมปังเข้าเตาอบกันเลยนะคะ อบประมาณสี่สิบห้านาทีนะคะ ขนมปังเอาปิดเตากันเลยค่ะ เรารับประทานกันเลยนะคะ Grovbrød เสร็จแล้วนะคะขนมปังโฮลวีต ใส่งาขาวงาดำด้วยนะคะเสร็จแล้วหอมฉุนเลย หอมถึงเมืองไทยเลย Grovbrød นะคะอร่อยมากๆเลยที่นี่ ทาเนยหอมๆใหม่ๆอย่างนี้ อร่อยหอมมากค่ะ แซ่บๆกันพี่น้องมา นี่เรา Grovbrød นะคะ ขนมปังโฮลวีตนะคะ เสร็จแล้วนะคะ มาชิมน้ำกันพี่น้องมาชิมด้วยกันนะคะหอมมาก homemade นะคะ homemade Grovbrød ขนม homemade Grovbrød ก็ โฮลวีตบ้านเราเรียกว่าโฮมโฮลวีตนะคะ แต่ภาษานอร์สก็ Grovbrød นะคะ ขนมปังเพื่อสุขภาพนะคะ ขนมปังไม่ขัดขาวนะคะโฮลวีต มามาชิมกันร้อนๆพี่น้องอุ่นๆใจเนยร้อนๆ แซ่บกัน